เป็นร้านลับๆที่รถยนต์เข้าไม่ได้มอไซค์ผ่านได้เท่านั้นถ้าใจไม่แข็งพออย่าขับเข้าไป
มอย
และร้านอร่อยมักอยู่ลึกเสมอ แล้วก็มาเจอนะจ้าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ ของสูตรเป็นเอกอยุธยาเต้นไม่ไหวสั่งบะหมี่แห้งมาหนึ่งชามชิ้นสดตับเปื่อยหนึ่งค่ะคุณพี่
ตื่น
คือชีเป็นบะหมี่แบนบอกเลยชอบมาก ชอบมากกว่าบะหมี่กลมอีกจ้า บอกเลยว่าอร่อยมากรสชาติดีแบบติ๊กถูกติ๊กถูก และต่อมาขอชิมน้ำมาดีกว่าสั่งเป็นเล็กน้ำมาหนึ่งถ้วยแบบนี้เลยโอ้โหเส้นเล็กเหนียวนุ่มหนึบมากคุณน้องค่ะน้ำซุปหอมเข้มข้นกินแบบไม่ต้องปรุงเลยก็ได้จ้า
แล้วคือชีทำชามต่อชามลวกต่อลวกแบบว่าไม่ได้ลวกทิ้งไว้อะไรเงี้ยมันก็จะนุ่มอะไรเงี้ยนึกออกป่ะ
มาแล้วก็มานะคะ ร้านนี้ค่ะเขามาได้สองทางคุณทุกคนค่ะ ถ้าเข้าทางกรุงเทพนนท์สี่สิบสาม อันนี้คือแนะนำ search หาโรงเรียนวัดเลียบราชบำรุงขับรถไปตามนี้แล้วก็เจอวัดค่ะ
รุง
เจอวัดปุ๊บทำอะไรเลี้ยวขวานะคะ แล้วก็จะเจอร้านไฟกะพริบแบบนี้เลย ที่ที่ฉันเข้าคือเข้าวงสว่าง
เลย
สิบเก้า คือมันทางมอเตอร์ไซค์ได้เท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้รถยนต์เข้ามานะใครขับรถยนต์มาจอดรถที่วัดได้เลยค่ะเข้ากรุงเทพนนท์สี่สิบสามนะ ออกประตูมาเจอกำแพงม่วงนะคะ แล้วก็เจอร้านเลยค่ะอยู่แค่นั้นเอง